แกรนด์ฟิราโนไฮบริดของแถมแน่น ๆ รับฟรีหูฟังไร้สาย 990 บาท และเงินช่วยดาวน์ 3,000 บาท ฟรีหมวกกันน็อกวินเทจ เสื้อแจ็คเก็ตเท่ๆ ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำ ออกรถง่ายๆ ที่ศูนย์หรือถึงบ้าน วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น ที่ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ กลุ่มชาวเขาเผ่าม้งจากบ้านเล่านะ เล่าเน่งกว่าร้อยครัวเรือนเข้าพบคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อหารือแนวทางการจัดตั้งสหกรณ์นิคมพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาค้อ 2568 หลังเคยถูกให้ออกจากพื้นที่เดิมมานานกว่า 40 ปี ที่ศาลาพยัคฆภัยภายในสำนักงานอุทยานแห่งชาติเขาค้อ นายวิโรจน์ แซ่จ๊ะ ประธานกลุ่มชนเผ่าม้งบ้านเล่านะ เล่าเน่ง นำชาวบ้านกว่า 127 ครัวเรือน เข้าหารือกับนายยุพราช บัวอินทร์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่น และหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาค้อ นายวิโรจน์เปิดเผยว่าที่ผ่านมาชาวบ้านได้ยื่นหนังสือร้องขอสิทธิ์ในที่ดินไปยังหน่วยงานต่างๆ ถึง 5 แห่ง แต่ยังไม่ได้รับการตอบรับ จึงต้องการให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือและขอคำแนะนำในการจัดตั้งสหกรณ์นิคม โดยเสนอขอพื้นที่ทำกินครัวเรือนละ 20 ไร่ ด้านนายยุพราช บัวอินทร์ระบุว่าจะเร่งประสานสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์เข้ามาให้ความรู้ และวางแนวทางในการจัดตั้งสหกรณ์อย่างถูกต้อง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่เขาค้ออย่างเป็นรูปธรรม ปิดท้ายนายวิโรจน์และชาวบ้านได้กล่าวขอบคุณคณะผู้แทนรัฐบาลที่เข้ามารับฟังปัญหาพร้อมฝากความหวังว่า ครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการมีที่อยู่อาศัยและที่ทำกินอย่างมั่นคงในระยะยาว
ผมนายวิโรจน์ แซ่จ๊ะ ประธานกลุ่มเกษตรกรคนจนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ในวันนี้เรามาประชุมที่อุทยานเขาค้อ อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะครับ ในการประชุมในวันนี้นะครับ ถามว่าเราพอใจหรือไม่นะครับ สำหรับในวันนี้เราพอใจอันดับหนึ่งนะครับ เราดีใจที่ท่านยุพราชมาในวันนี้ ท่านพูดแต่ละคำพูดตรงกับใจของพวกเรา เราคิดว่าเราจะได้ที่ดินในอนาคต และพวกเราทุกคนขอขอบคุณท่านยุพราชที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านพิษณุพงศ์ คณะทำงานของช่วยรัฐมนตรีนราพัฒน์นะครับ เราขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
มาวันนี้ไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐของเราทุกคนเนี่ยรวมถึงผมด้วยว่า จะต้องบอกพี่น้องประชาชนว่ามันไม่ได้เลยเราต้องปฏิบัติตามกฎหมายเราต้องปฏิบัติตามตัวหนังสืออย่างนั้นการประชุมไม่มีประโยชน์ วันนี้ที่ต้องการมากที่สุดก็คือข้อมูลจากพี่วิโรจน์แล้วก็พี่น้องเราทุกคน สะท้อนข้อเท็จจริง อย่าโกหกผมอย่าโกหกคนที่มาหวังดีช่วยเหลือท่าน ภาคราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีหน้าที่ บอกว่า หน่วยงานเรามีข้อจำกัดตรงไหนหน่วยงานเรามีข้อเสนอแนะพี่น้องประชาชนว่าอย่างไร แล้วสุดท้ายเราจะนำมาประมวล เพื่อหาทางออกให้กับพี่น้องเรา ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่วิโรจน์ก็ไม่ได้บอกว่า มีการประชุม กับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหรือกับใครคือตัวแทนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเรื่องการ พูดคุยเรื่องการนำเสนอ5พื้นที่ในอำเภอเขาค้อเรื่องนี้เดี๋ยวผมให้พี่วิโรจน์ เป็นคนเล่า ให้พี่วิโรจน์เป็นคนเล่าให้พวกเรารู้เข้าใจ แล้วก็เรียงลำดับเหตุการณ์ได้ถูกต้อง แต่ก่อนที่ถึงพี่วิโรจน์เนี่ยเดี๋ยวผมให้คุณพิรุพงษ์เนี่ย ได้พบปะและพูดคุยกับพี่น้องเราก่อนนะครับเป็นการวันนี้เป็นเวทีแลกเปลี่ยนนะท่านไม่ต้องรีบนะ ส่วนท่านผอ.ไพรัตน์ท่านมีภารกิจตอนช่วงบ่ายก็เข้าใจไม่เป็นไรพี่แต่ว่าวันนี้เป็นเวทีแลกเปลี่ยนครับ